บายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวคือเก่าคือเดิมอีกแล้วเนาะ มื้อนี้มา อ่าพ่อกับสาวน้อยอีกแล้วเนาะนอนเฮือน น้ำเพิ่นนอนเผาห่านน้ำเพิ่นสามคืนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาแต่เมืองพี เนาะ มาเพิ่นอันนี้ซื้อมีหยังลูกอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเนี่ย หึ อ่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ โดย กินพิซซ่าคนเดียวเมเพิ่นยังซักเครื่องอาบน้ำอยู่ห้องน้ำเนาะสาวเงินตื่นมากับบ่ทันได้อาบน้ำบ่ทันได้ใส่เครื่องเลยเดี๋ยวนี้บ่ทันได้ช่วยเฮาหน้า พอดีมื้อเช้านี่เนาะมือก็เจ็บพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปช่วยเข้า หนึ่งข้าวนั่นแหละแต่ ว่าสิไปเมียนอนามัยอันหม่อง อ่า อิหยังเด้ออัน เตาแก๊สเนาะพอดีไปถือปากเตาแก๊สพี่น้องไปแบบเช็ดเช็ดถูอะไรก็ได้ ม่วนถึงเลือดใดสะออกเนาะ ไปล้างสามเทื่อสี่เทื่อมื้อเช้าเลือดแบบใดออกแห้งเกินนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะมาเบิ่งหางแจ้งก่อน โอ้ทางนี้แห้งมืด นี่เนาะมันเข้าแบบเลิกเติบได้พี่น้องเอ้ยแผล ว่าสิเมื่อซื้อยาพัน อ่าซื้ออันแนวพันแผลอยู่นี่ ซื้อยามาใส่เนาะเพราะว่า ยามมากินข้าวยามซักเครื่องซักของนี่กับยามนอนน่ะมันสิ อยู่ยากเดี๋ยวนี้พี่น้องได้มื้อเดี๋ยวได้เผยเช้านี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อที่สามแล้วนอนกับสาวน้อยร้อยล้านนี่ นี่เผาหาดตอนนี้ก็ ปาเทือนปาซานได้ไปที่เรียบร้อยแม่เพิ่นก็ยังไปหาซักเครื่องให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยอาบน้ำอาบในสาวเงินเองก็ บ่ทันอาบอยู่สิอาบน้ำพุ่นใดจังสิคอยมื้อหาซื้อยาเพราะว่ายาอยู่ในห้างบ่ได้ซื้อมาไว้พี่น้องบ่ได้ซื้อมาไว้ขาย บัดทีนี้แล้วเจ็บก็เลยสิเมื่อหาซื้อยาอยู่ทางในบ้านเพิ่นเนาะเฮือนแพทย์เพิ่นที่เพิ่นเคย ซื้อมาไว้ขายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เจ็บแห้งแบบเลือดไหลแห้งเลยนะพี่น้องเอ้ยตอนออกมาเนาะ แบบเลือดไหลแห้งแบบนั้นตอนนี้ก็ล้างออกสองสามเทื่อเลยแล้วก็เลือดยังบ่ได้กึดอยู่สาวว่าเขาต้องหันต้องนี่เล็กน้อยก็เลือดถือว่าออกเลยเนาะ อันนี้สาวน้อยเพิ่นไปดิ่นกับแม่ไปวัดธรรมเจียกับแม่น้องน้ำพิงเมื่อวานนี่ก็เลยได้อันนี้มากับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเจ้าไปเห็นยังลูกกันนะ เอาไปไว้ไว้ เอาไว้หมองเก้าเอาไว้หมองเก้าโอเคไปให้อาปัดขี้เหงื่อเด้อปัดฝุ่นเด้อ โอเค พังเบิดตู้พอตู้เพิ่นก็ไปหน้าแต่เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอีกคือเก่าเนาะ เผาห่านก็คือสาวเงินกับน้องบิวดี้บิวดี้เจ้าว่าสิไปหน้าปะสาวเงินจะก็บัดนี้ไปก็ ไปปะอาเงินบ่ลูกบัดนี้ไปหน้าบ่ พิซซ่าเพิ่นกินคนเดียวเพิ่นพี่น้องกินบ่เบิดเปียงหนึงให้มาปิ้นแล้วอยู่นอกพุ่นเนาะ โดย อืม บิวแซ่บบ่ลูกพิซซ่านะ ฮะ บอกอาดู มันเป็นได้รสชาติพิซซ่านะ ฮะ เพิ่นอาบน้ำเรียบร้อยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้มัดผมให้เพิ่นอยู่ผมเพิ่นทันได้แห้งพี่น้องเอ้ย ให้แม่เพิ่นได้มัดหาเงินคือสิมัดให้บ่ได้ละมื้อนี้ เจ้าอยากกินยังเจ้าบอกกิน บ่ลูกอยากกินยัง หื กินยังก็ บ่อยาก ตัวว่าอยากยังจะกินนี่ มาเบิ่งคนขี้ดื้อหน่อยๆพ่อกับสาวน้อยดอยล้านคือเก่ามื้อนี้ อยู่ห่านคือเก่าคือเดิมเนาะผู้แดดช่องเนี่ยพี่น้องเอ้ย แดดแห้งได้มื้อนี้ถูกต้องกับอัน อ่าพ่อตู้บิวดี้เพิ่นออกไปเกี่ยวข้าวอีดอกมื้อนี้ โอ้ เมื่อคืนนี่ว่าสิบ่ได้นอนแต่ก็พอดีทางมีตู้เพิ่นย้านเนาะกับพ่อตู้อยากออกนอนนาก็ได้นอนนำเพิ่นอีก ทางน้องบิวมันเลิกเติบเนาะเก้าโมงถึงสิบโมงพุ่นแหละเมื่อคืนนี่ก็ได้ เอาเจ้าอยากกินได้ลูกพิซซ่านะ เอาไว้ได้อซะเด้อ อาพับไว้เด้อ ตกเด้อหั่นเด้อ มาเบิ่งสาวน้อยขี้ดื้อ บ่ลูก นอนนำกันกับน้องบิวดี้พี่น้องนอนนำเพิ่นสามคืนนี่เนาะ นอนในห้องเพิ่นนี่แหละทางมีตู้เพิ่นนอนคนเดียว อันนี้หมากหยังก่อนเพิ่นเอิ้น ก็บ่หมากหยังพี่น้องเอ้ย เลือดก็ออกอีกเด้ เดี๋ยวสิเมื่อหาซื้อแนวพันแผลพอตอนนี้ท่านได้ช่วยเฮาน่ะ เดี๋ยวรอแม่เพิ่นออกมาจากห้องน้ำก่อนให้ไปช่วยเดี๋ยวก็สิเมื่อซื้อยาพี่น้อง อืมเพิ่นไปดินไปเที่ยวกับแม่เพิ่นเนาะไปวัดทับเจียไปเกลือปลาบ่ลูก เดี๋ยว มีไปเกลือปลาใส่ก็เมื่อวานนี่บ่เห็นปลาหลายบ่ลูกบ่ เอาบอกป้าลุงบอกป้าลุง ฮะ เอาเห็นยังนี่ บิวดี้เห็นปลาลายบ่เมื่อวานนี่
เออ
ลาย
เออ
ไปใช้ดอกไก่บ่
ไปไป
คือบ่ชวนอาไปนำซะ
นะ
เอาคือว่าบ่นา บ่มีคนเผาห่านบ่
โอ้นะ
ฮะ
นะ
<laughs> คือบ่ให้อาไปนำ บ่รู้บ่
โอเคบอย
อืมเฮ้ยสาวน้อย ชุดไผก็ซื้อให้งามแท้นี่ บ่ บ่ลูกป้าพิมพ์บ่ ไผนอซื้อให้ซื้อให้อีหล่านี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่อ้วนตัวมาบ่มื้อนี้ไม่อ้วนไปทางไหนน้อมื้อนี้เนาะ สาวน้อย เจอกับสาวน้อยอีกแล้ว ทางนี้ก็กระเทียมหมักพริกซื้อมาบ่ทันได้หายพี่น้องเอ้ยไว้สิหายไว้อยู่ แต่มันก็แซ่บเนาะหายพริกไว้แบบเป็นถุงน้อยๆไว้ขายได้พี่น้องเอ้ย มาสอบใหญ่ อุ้ย มัดบ่มัดผมบ่ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวแม่ออกมา เดี๋ยวแม่ออกมา ใช้ก็พิซซ่านะ ตัวได้พิซซ่านะชี้บอกดูชี้บอกดู หืม อุ้ยเปิดทางนี้เปิดทางนี้ล่ะเปิดทางนี้บอกว่าทางนี้ เงยขึ้นมาสิโอเค
โบเฮ็ดเอง
เฮ็ดแบบไดซะ ก็เปิดทางนั้น
แม่นี่
โอเค
แม่
โอ้แม่งหยังวะ แซ่บบ่นอกินพิซซ่านี่ หืม แซ่บบ่
ใช้แก้ว
ให้แก้ว อืม
อาลุดุ
เอาดูดลง อุ้ย
ดูดู อาดูดู ดู
อืม
ดู ดู
อุ้ย แซ่บบ่นอพิซซ่านี่ พิซซ่าอีหลายซื้อมาแต่ใช้ บ่ วิว ซื้อมาใช้ก็พิซซ่านี่ หืม เจอกับสาวพรน้อยอีกแล้ว อืมแซ่บแท้นี่อุ้ย กินจบดีเลย มือได้นอพอเตียงมานี่เนาะ หืม ยำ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  อุ้ยอุ้ย แซ่บบ่ สาวน้อยเอ้ย ว้าแต่เป็นแต่เสียบแต่น้อยดีนี่ ใช้กุ้งเด้
มันกุ้ง
บ่เห็นกุ้ง ปูอัดบ่จ๋า หืม อุ้ย กินเด้อ อ่าท่านในช่วยเขาหน้านี่ ขนมยังก็จ้ะอันนี้ หืม เอิ้นขนมยังก็
ที่มันแมงขี้ตกเปิ้นะ
บ่รู้บ่ หืม
ต้องกินนะ
ใช่
แมงขี้ครับ
แมงขี้ครบใช่แมงดิ แมงยังขี้ครบนะ
แมงแมง
หืม
แมงยัง
อันตัวว่าแมงยังขี้ครบจ้ะ แมงไหม้ขี้ครบบ่
แมงแม่
แมงน้ำนี่ มีแมงบ่ใช่น้ำนี่
อืม
โอ้ย โอ้โหน่าอร่อยจังเลย ว้าว
อืม
มาซื้อหยังก็ อ่ามาซื้อหยังก็พุ่นอ่ะ ไปขายเด้อไปขายอ้ายเด้อ พุ่นอ่ะ อ่ายังเด้จ้ะ เดี๋ยวคนไปขายเครื่องเนี่ยพี่น้องเลย ไม่ขายหน่อยขายเครื่องเด้อ ในห้างของเฮาก็ได้พี่น้องเลยประมาณนี้เลยเนาะ โอ้สาวน้อย บิวอันเธอได้ขายให้เอื้อยนะ อันเธอได้บอกราคาเอื้อยนะแม่ อืม ถึงทะเลนอบิวคายเอ้ยถึงทะเลก็บ่บิว เติมเงิน โอ้ยได้กินยังก็นะ
ดูอม
ลูกอมแม่นบ่ลูกอมแม่น
อืม
อ่ะ
เลือดอ่ะบอ
เอาบ่ เลือดออกแน่มืออายน่ะเลือดออกน่ะ เอ้าเฮียเด้ แก้ไปเลย
ไป
บ่ลูกบ่
เลย
แก้ไปเลยสาวน้อยนี่ เบิ่งดูสิเบิ่งดูมีหยังนำหั่นน่ะ เชื่อที่นอนมันก็ซื้อให้เอาคำยังเอาคำยังบ่มาเอาเลยพี่น้องเอ้ยผู้ ซื้อให้เพิ่นเสื้อที่นอนสองพับพี่น้องเอ้ย บ่ลูก เชื่อไผลูกนะ เชื่อไผข้างหลังจ้ะนะ ที่นอนไผ ที่นอนเอาคำ คือบ่ให้เอาคำมาซะ
อืม อุ้ยดังดัง
ตัวได้อันกินมันนะ หืม
อันนี้ แกให้โค้ชฉันใช้อันเนี้ย
เอามืออาก็เจ็บให้แก้ได้ได้บัดนี้ มาโอ้ยตกเลย เอามาจ้ะมาเบื้องบ่เจ็บนี่มาสิแก้ให้มา นี่ลูกเจ้าก็ดึงเลยนี่ อ่ะดึงเอา ดึงให้นี่ขึ้น มือน้อยๆจะโอเค อ่ะดึง เออ ดึงที่มันพี่โอ้นี่เด้ ว้าว แซ่บบ่บัดนี้เป็นไงบัดนี้ หืม หืม เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย คนยังว่ากินเนี่ยโอ้ย ขึ้นไปเทิงหมดแล้ว อุ้ย สบายดีพี่น้องจ้ะ เอิ้นปลาดุงกินนะมามาเด้อปลาดุงเด้อ ปลาดุงเอ้ยกินอย่างน้อน้ำบิวดี้นี่บิวดี้กินอย่างน้อนี่น้อดึกเสยเด้นี่ หืม โทรหาไม่อ้วนนะไม่อ้วนไปใส่ก้อมานี่ เอาลูกบอก อุ้ย ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยโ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 ย เสียงนกกรงดอกบิวบิวบิว บิวเต้นเพลงอย่างกอมันนั่นนะ
แกะ
แกตัวอะไรอีก เอ้ามันมีอันนี้นะบอส มีสองอันเลยบ่ลูก กินอีกกับแม่น้ำหนีบ่
เอ
อืม เอ้ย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  อืม อืม อ่าก็ช่วยดีอ่ะแก้อันนี้ทำบ่ได้ อืมเอา เอาใช้กัน อุ้ย ให้ทิมไปมาเนี่ยไปทิมทางขยะไป ทิมนอกผลดอกเด้อ โอเค ไปแล้วพี่น้องไปทิมขยะอยู่นอกนะ โอเคมากแบบนี้ห้องแดดนะ อ่านไว้นะแม่ลูกพิชานะ นี่ทางหลังเจ้านี่ กอไว้กอไว้ โอเค เอากินอีกเอาไว้กินอีก เอาไว้น้ำจิ้มกะ ปลาหันแล้วปลาไว้หันแล้วโอเค อืมไม่สาวน้อย สาวน้อยใช่ไหมเนี่ย เจอกับบิวดี้แล้วมากินขนมแล้วป้าลุงเอ้ย
แก่เดือด
ฮะ
ตาเดือด
อุ้ย มากินขนมแล้วป้าลุงเอ้ย โอเคนะเพื่อนพี่น้องในสำหรับคลิปนี้สาวกสิขอโต จบคลิปลงเพียงสำนี้เด้อบ๊ายบายไปแล้วเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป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 ป้าก็เด้อสาง สบายดีสบายดี
อุ้ยอุ้ย <laughs>